ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ถึงเวลาที่จะตัดสินชะตาของเราแล้ว เจ้ายังมียันต์วิเศษเหลือบ้างหรือไม่ นี่คือยันต์ค่ายกลอมตะ ยันต์วิเศษระดับลึกลับ ข้างในผนึกพลังกดข่มไว้ ซึ่งเป็นยันต์ที่เฉพาะตระกูลข้า มันสามารถจับผู้บ่มเพาะระดับจิตวิญญาณว่างเปล่าได้ 90 วินาที ประกอบกับยันต์คำสาปวิญญาณฟ้าของข้า มันน่าจะเพียงพอที่จะหลบหนีไปจากที่นี่แล้ว <laughs> เจ้าพร้อมที่จะออกไปแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว หุ่นโคตรดี เยี่ยงั้นก็ไปกันเลย เฮ้ยยัน มีคนออกมาจากเตาหลอมยา3คนได้ไงกัน หุ่นเชิดกล้าโจมตีข้างั้นเหรอ รับมือ เตาหลอมยาข้า ระเบิด จือส่วนปล่อยยาวิเศษ นี่มันอะไรกัน ค่ายกล ไล่ข้าพลังเพียงแค่นี้คิดจะหยุดข้าได้งั้นเหรอฮะฝันไปเถอะ ปะทุ หนี คิดว่ากระต่ายน้อยสองตัวอย่างเจ้าจะรอดไปได้จริงๆเหรอ ก็แค่เพียงเล่ห์กล เขาอยู่ระดับครึ่งก้าวสู่สวรรค์ ยันวิเศษสองใบไม่อาจหยุดเขาไว้ได้นาน เราต้องหนีไปให้ได้ไกลที่สุด เข้าใจแล้ว เจ้าคิดหรือว่าจะรอดพ้นเงื้อมมือข้าไปด้วยวิธีเช่นนี้ ไป เตาลมยา มีบางอย่างกำลังมา เจอกันอีกแล้วนะ <laughs> พวกเจ้าจะไปไหนกันล่ะ <laughs> ลุงสามช่วยข้าด้วย ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วย ตรงนี้แหละที่ข้าพลัดหลงกับนาง เราออกค้นหาซ้ำหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่พบใครเลย ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วย ศิษย์น้องนั่นคือเย่เฉินใช่ไหม ใช่ นี่คือเสียงขอความช่วยเหลือจากเย่เฉิน โอ้ ลุงสาม ลุงสามช่วยข้าด้วย เมื่อกี้มีการส่งข้อความช่วยเหลือติดกันเป็นไปได้ไหมว่า หยูเอ๋อตระกูลเราจะอยู่กับเย่เฉินของพวกท่าน นี่หรือว่าพวกเขาอาจจะเจอกับปัญหาใหญ่เข้า ทางนี้ต้องรีบแล้ว เย่เฉินเจ้าจะต้องอดทนเข้าไว้ จนกว่าอาจารย์จะไปถึง จะหนีไปไหนเจ้าตุ๊กตาน้อย อะไรกัน แยกกันหนีเร็ว แย่แล้ว หนีไปไหน เจ้าจะหนีไปไหนได้ สะดุด ว้าย ดีนะว่ามี safety ยอมรับชะตากรรมของเจ้าเถอะ จงรับไปซะว้า คราวนี้ข้าคงหนีไม่พ้นแล้ว โอ้ เจ้าแก่บัดซบเอ้ย อะนั่นมันไฟแท้จริง เย่เฉินเขากลับมา ฮึช่วยไม่ได้ ถ้าข้าอยู่ระดับเดียวกับเจ้าแล้วก็เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าเลย ในโลกนี้มีโชคชะตามากมายขนาดไหนกัน ไฟแท้จริงของเจ้าต้องเป็นของข้า วิชาดาบหงไฟโบยบิน เจ้ามารตัวน้อยเจ้ายังอยู่ตรงนี้อีกหรือ อะไรกัน พี่แดก เอาไว้กัน เด็กน้อยน่าสมเพชช่างไรยังไอจริง ตามข้ามาลู เจ้าหลบหนีพ้นไปแล้วแท้ๆแล้วทำไมถึงกลับมาล่ะ ก็นั่นน่ะสิข้าต้องบ้าไปแล้วแน่ ลบ เขา กากเลือดบัดซบ เย่เฉินเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ หนักมาก ฮะหนัก อะไร เฮ้ย ขอโทษ เฮ้ย บาดแผลนี้ อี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  พวกเจ้า เด็กน้อยหยุดสู้อย่างไร้ประโยชน์สักที ตอนนี้เจ้า ยอมจำนนและมอบไฟแท้จริงมาให้ข้าแต่โดยดีซะ และข้าจะส่งพวกเจ้าไปอย่างปลอดภัยดีไหม <laughs> เจ้าต้องการไฟแท้จริงข้ามากใช่ไหม แน่นอน งั้นรับไป ไฟแท้จริง <laughs> ไฟแท้จริงเป็นของข้า เป็นของข้า <laughs> โอ้โอ้ นี่มันอะไรกัน เจ้าฟังไปเถอะ เจ้าเด็กสันเลวหลอกข้างั้นเหรอ เจ้าเฒ่าเอ้ยข้าจะขโมยของข้า คิดจะขโมยของข้าแต่เจ้ายังแยกไฟแท้จริงไม่ออกด้วยซ้ำ โง่หรือไง <laughs> เจ้าต้องการไฟแท้จริงของข้าก็มาเอาชนะข้าได้สก่อนมาเลยมา เฮ้ยหลอกข้าเลยข้าทำให้เจ้าทุกข์ซะยิ่งกว่าตายและไม่มีใครไม่มีเมตตาไม่มีความเมตตาว้า
เย่เฉิน
<laughs>
นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วที่เขาช่วยข้า ถ้าเจ้าไม่ยื่นมือมาช่วยกับข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าเกรงว่าข้าคงตายไปแล้ว
เขาเจ้าเสียสละชีวิตเพื่อใช้ไฟแท้จริงเบี่ยงเบนความสนใจของมันไป ข้ากลับทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ดาบออกมาซะ ลุงสามท่านลุงสามพวกท่านอยู่ที่ไหนกันแล้วนะ <laughs> ไม่คิดว่าจู่ๆเวลาตายของข้าก็จะใกล้เข้ามาถึงแล้วไม่คิดเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดว่าจะหนีรอดไปได้หรอกเหรอ <laughs> ต่อให้เจ้าฆ่าข้าได้ไฟแท้จริงเจ้า ก็ไม่มีวันได้มันไป เฮ้ยตายงั้นเหรอคิดเหรอว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าตายโดยง่ายดาย <laughs> ว่าภาคเรื่องนี้มันสุดแรงจริง ภาคเรื่องนี้มันสุดแรงจริง ข้าจะทำให้เจ้าแย่ซะยิ่งกว่าตาย จนเจ้าต้องอ้อนวอนมอบไฟแท้จริงให้กับข้า กากเลือด นี่ ยอมอ้อนวอนข้ายอมตายดีกว่าอ้อนวอนเจ้า เยโกเท สายเลือดปีศาจมันมีสายเลือดปีศาจ ไฟแท้จริงสายเลือดปีศาจข้าได้ของดีจริง เมื่อเทียบกับสิ่งที่จะได้จากเจ้าแล้ว อยากกลืนแก่นแท้โลหิต อยากกลืนแก่นแท้โลหิตก็ไม่นับว่าเป็นอะไรเลย ตาย yes ล้นหาที่ตาย หลับไป เฮ้ ช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้ ยิ่งเจ้าแสดงความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งตื่นเต้นตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น เข้ามา มัดแปดว่างเปล่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆไหนข้าดูสิข้าดูสิว่าเจ้ายังมีอะไรดีๆเหลืออีกบ้าง รู้สึกว่าพระเอกกระอักเลือดทั้งเรื่องไงนะ ไม่คนแปลเหนื่อย ข้าลงมือหนักไปงั้นเหรอ นี่มัน อะไรกัน ตาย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  ปั๊บ นำมาให้ข้าซะ คราวนี้ เกรงว่าข้าต้องล้มจริงๆแล้ว ไฟแท้จริง สายฟ้าสวรรค์ โชคดีจริงๆทำไมข้าถึงโชคดีขนาดนี้ยังมีสายฟ้าสวรรค์อีกงั้นเหรอ ไฟและสายฟ้า สายฟ้าสวรรค์กับไฟแท้จริงมันสามารถหลอมรวมเข้ากันได้งั้นเหรอ ฮะ <coughs> สายฟ้ากับไฟหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ทะเลโลหิตจงออกมา ไปเลย แย่แล้วแย่แล้ว แย่แน่ ลุงสามลุงสามลุงสามไอ้ลุงสามของ นี่ก็ไม่มาที ลุงสามลุงสาม อยู่ โอ้โหมาแล้ว เร็ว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 เข้าหน่อยรีบหน่อย อะไรนะค่อยๆพูด เย่เย่ เย่เฉินเย่เฉินอยู่ที่ไหน เย่เย่เฉินอยู่ทางนั้นทิศทางนั้น ขอบคุณ ท่านลุงสาม อยู่เกิดอะไรขึ้นกับเจ้างั้นเหรอ ตะแก่เหม็นเน่าที่อยู่ระดับจิตวิญญาณว่างเปล่า จับข้ากับเย่เฉินไปเป็นวัตถุดิบหลอมยา ฐานการบ่มเพาะของเขาอย่างน้อยก็ขั้น8ระดับจิตวิญญาณว่างเปล่าขั้น8งั้นเหรอ เจ้าสองคนหนีรอดมาได้อย่างไร พระเอกแม่งกระสอบทรายแล้ว บอกมาว่าเจ้ายังเหลืออะไรอีกบ้าง ไม่พูดไม่ยอมบอกข้างั้นเหรอ งั้น ยังไงร่างกายของเจ้าก็ต้องเป็นของข้า ข้าไม่มั่นใจเลย สุดท้ายแล้วไฟแท้จริงแต่ว่าสวรรค์มันจะต้องเป็นของข้าทั้งหมด ข้าไม่เข้าใจเลย มีเนตรด้วย ฮะดวงตานั้น เฮ้ย ฮะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน อ๋อปิดผนึกไม่ได้งั้นเหรอ นี่มันคืออะไรกัน นี่คือวิชาของผู้อาวุโสเจียงไถซู เป็นวิชาต้องห้ามของเนตร หก วังวนอมตะนั่นเหรอทรงพลังมาก วิชาต้องห้าม ไม่เพียงทำลายเพียงร่างกายของศัตรูเท่านั้น นอกจากนั้นยังทำลายดับพลังของศัตรูได้ด้วย จงจำเอาไว้ แต่ในขณะที่มันแสดงความทรงพลังออกมา มันก็จะยังต้องจ่ายสิ่งที่มีค่ามากลงไป มันจะใช้อายุขัยของผู้ใช้งาน <sighs> ด้วยความเร็วขนาดนี้คงใช้เวลาไม่นานร่างกายของเขาก็คงเหลือแต่ความว่างเปล่า ตอนนี้ โอกาสดี ใครเจ้าไปเฮ้ยฝ่ามือ ไม่จบไปสิ้นนะ <coughs> กากเลือดอีกแล้วพระเอก <coughs>